สวัสดีครับ
ดีค่ะ
พวกเรา QuizMasters แล้ววันนี้นะครับพวกเรา
คริสมาสเตอร์
QuizMasters นะครับ ก็จะมาเล่นเกมที่มีชื่อว่า Werewolf นะครับผม
แล้ววันนี้นะคะเราก็มีแขกรับเชิญมาสองคนด้วยค่ะ ชื่ออะไรกันบ้างคะ
ครับ ผมชื่อต่อนะครับ
ชื่ออะไรคะ
ชื่อนายครับผม
พวกพี่นี่เคยเล่นเกม
ต่อเลยต่อเลย
เกม Werewolf ไหมคะ
Werewolf เคยได้ยินนะแต่ยังไม่เคยเล่นเลยยังไม่เคยลองเล่น
อ่า
เคยเห็นเพื่อนเล่นครับผมไม่เคยเล่นเลย
อ่า อ่ะ ใครที่ยังไม่รู้กติกาเกมนี้นะคะงั้นเราไปดูกันดีกว่า
กติกาจะแบ่งผู้เล่นเป็นสองทีม คือชาวบ้านและหมาป่า เป้าหมายของชาวบ้านคือกำจัดหมาป่าในช่วงกลางวัน โดยการโหวตคนที่คิดว่าเป็นหมาป่าออกไป ส่วนเป้าหมายของหมาป่าคือการกำจัดชาวบ้านในตอนกลางคืน โดยการโหวตเลือกคนที่จะกำจัด ชาวบ้านจะชนะได้เมื่อสามารถกำจัดหมาป่าออกไปจนหมด และหมาป่าจะชนะได้เมื่อกำจัดชาวบ้านได้หมดหรือจนเหลือจำนวนเท่ากับหมาป่า วันนี้การ์ดที่พวกเราจะมาเล่นกันมีโรลดังนี้
จากเช็ค role เลยนะครับ ชาวบ้านครับ ลืมตา
ให้คุณลืมตาดู ให้คุณลืมตาดู
อ๋อ เอาใหม่เอาใหม่ ลืมตาเช็ค role เลยครับ ทุกคนเห็น role กันแล้ว ทีนี้หลับตาครับ ชาวบ้านลืมตา
ชาวบ้านไล่ล่าหามนุษย์หมาป่าให้เจอและกำจัดทิ้ง
โลต่อไปหมาป่า
มนุษย์หมาป่าในทุกๆคืนจะเลือกกำจัดผู้เล่นหนึ่งคน
บริการลืมตา
บอดี้การ์ดในแต่ละคืนให้เลือกผู้เล่นหนึ่งคน ผู้เล่นคนนั้นจะไม่ถูกกำจัดในคืนนั้น
โดนซ้ำตาย
จอมเวทลืมตาครับ จอมเวท
จอมเวทในแต่ละคืนเลือกผู้เล่นหนึ่งคนให้ห้ามพูดในวันถัดไป
ต่อไปเทพยากรครับ
เทพพยากรณ์ในแต่ละคืนเลือกตรวจสอบผู้เล่นหนึ่งคนว่าเป็นมนุษย์หมาป่าจริงหรือไม่
ลืมตาปรึกษาก่อนครับ
มึงใช่ไหม
ผมคนดีครับ
แน่นอนเลย
ผมคนดีแน่นอน
อ่า
นี่ก็คนดีเหมือนกัน
อ่ะ เรามาอยู่ในหมู่บ้านแห่งหนึ่งขอแนะนำตัวก่อนผมชื่อต่อนะครับเป็นคนดี
เหมือนเดิมเลยนะครับ
มีตีหมู่บ้านไหมครับ
อาธีมคริสต์มาส
อ๋อคริสต์มาสอ๋อนี่ไง
ผมออกไปตัดไม้หาฟืนมา ช่วงนี้หน้าหนาว
ผมเป็นคนดีครับผมชอบลงปล่องไฟ
เออคนดีคนดีคนดี
ชอบลงปล่องไฟ
มีสัตว์เลี้ยงไหมมีสัตว์เลี้ยงไหม
ฮะ มีครับผม
ชื่อ
จีจี้
เลี้ยงอะไรคะจีจี จีจี้คืออะไร
อ่า
อ่าโอเค
บินได้
รู้แล้วรู้แล้วนะ
โอเค
บินได้
คะ
เป็นได้
บินได้
มีใครอยากแนะนำอะไรอีกไหม
เออ
ขาดหนูไปหมู่บ้านตายแน่นอน
3 2 1หมดเวลาครับ ทีนี้เรา ก็จะเข้าสู่ค่ำคืนอัน ฮันโหด ทุกคนหลับตาครับ เราจะเริ่มแล้วนะครับหมาป่าลืมตา หมาป่าจะฆ่าใคร
ฆ่ากูนายเป็น
เอ้ยฟู
อะไร
หมาป่าหลับตาครับ ต่อไป จอมเวท จอมเวทจะจุไข่
ขอจุคนที่มันไม่ค่อยพูดเถอะ
จอมเวทหลับตาครับ บริการ ดจะเลือกปกป้องใคร
ปกป้องกูหน่อยกูดูทรงไม่ค่อยดีว่ะ
รักตัวเองไม่เจ็บเลยสักวัน
กูรู้สึกไม่ค่อยดีว่ะ
โอเคครับ
ปกป้องกูได้ไหม
เทพยากร เทพยากรอยู่ไหน จะเลือกอะไร
จะเช็คใคร
จะเช็คใคร โอเคครับ
ทุกคนลืมตา
ทุกคนลืมตาครับผม
เดี๋ยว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 
ก็จะเป็นเช้าวันที่ มืดมน
ฝนตกแน่ๆเลย
ก่อนจะพูด เคยเห็นว่าแบบชนบทมันจะมีแบบเสียงผู้ใหญ่บ้าน ประกาศตอนเช้า
เสียงตามสายจากผู้ใหญ่บ้านเด้อ
เอาด้วย
จะเริ่มจากจุ จุก็คือห้ามพูด คนที่โดนก็คือ เสื้อสีขาว
รอด
กางเกงดำ
ตอบรองเท้าขาวไม่ได้นะมันใส่
พี่ต่อหรือเปล่า
พี่ต่อเสื้อดำนะ
ด
คนที่โดนจุก็คือโฟกครับ ห้ามพูดนะครับผม แล้วมีคนตายหนึ่งคน
เอา
เอา
เสื้อสีดำ
หมาป่าอิ่มแน่
กูจริง
เสื้อสีดำ
กางเกงอ่ะ
กางเกงสีดำ อ้าว
ลุ้นลุ้นลุ้น
ไม่รู้
คนที่ตายก็คือพี่ต่อครับ
ทำไมทุกคนต้องฆ่าพี่ต่อ
นั่นน่ะสิ
ทีนี้ จะให้เวลาปรึกษากัน1 นาทีครับว่าใครคือหมาป่า เริ่มจับเวลา
เมื่อคืนรู้สึกเหมือนแบบโดนขนอะไรแถวๆเนี้ย
เออ
ขนหมา
เหมือนกัน
อ่ะ
เหมือนขนหมาเลย
ขนแมวเปล่า
ใช่เหรอ
เออ ก็หมามันมากัดพี่ต่ออ่ะ มันก็ทิ้งขนไว้ดิ
ตาย
คุณแพมเป็นอะไรคะ
เป็นคนดีค่ะ
ทำอะไรคะ
แล้วก็แข็งแรงมากเลย
อ๋อ
แข็งแรง แข็งแรง
อ่า
ถามคนอื่นอ่ะถามคนอื่นอ่ะ เป็นอะไร
อืมเป็นอะไร
เป็นอะไร
เป็นคนดีมากแบบปลูกผักทำสวนอยู่บ้านปกติ
คนที่แบบว่าตัวเองเป็นคนดีอะคนที่บอกว่าตัวเองเป็นคนดีอะมันไม่ดีไง
อืม
แล้วพี่เป็นคนดีไหม
พี่ไม่ใช่คนดีครับ
อ้าวแล้วเป็นอะไร
อาจจะเป็น
อืม
แล้วเป็นอะไร
เป็นคนดี แต่แค่บอกว่าเป็นคนไม่ดีเฉย
อ๋ออ่ะ
อืม
อ่ะ
ยังว่าเป็นคนดีแต่ว่า
หมดเวลาแล้วครับ แล้ววันนี้จะเลือกโหวตกันไหมครับ
ไม่โหวตค่ะ
วันนี้ไม่โหวตกันนะครับ
ไม่ได้อะไรเลยอะ ไม่ได้อะไรเลย
งั้น ได้เวลาเข้าสู่ค่ำคืน อีกครั้งครับ หลับตา จะเริ่มวันต่อไปแล้วนะครับหมาป่าลืมตาหมาป่าจะฆ่าใคร
ทำไมมันต้องกลัวเอ้ยกูเห็นหมาป่า กูเห็น
หมาป่าหลับตา จอมเวทครับ จอมเวท
คนที่คนมาสวดมนต์ด้วยสัว
จอมเวทจะจุไข่
อย่าจูกูเชื่อกู
กูโดนแน่นอนเลย
โอเคครับ จอมเวทหลับตา บริการครับ บริการลืมตา บริการจะช่วยใคร
หมาป่ากลับมาอีกแล้ว
ช่วยแยม
โอเคครับ บริการหลับตาครับ แล้วทีนี้ได้เวลาเข้าสู่เช้าอันมืดมนอีกครั้ง ทุกคนลืมตาครับ
มันอยู่อีกภพหนึ่งเลย
มืดมนอีกแล้วแต่ว่าบริการรักตัวเอง
มืดยังไงวะแสงไฟส่องตา
งั้น เราเอาคนที่โดนจุก่อนนะครับ คนที่โดนจุก็คือ ผู้หญิง
ว่ากูแน่เลย
พี่นายโดน
เอา
อ้าวโทษทีครับ
ผู้หญิงเหรอ
คนที่โดนจุคือพี่นายครับผม
อ้าว
แล้วพูดบอกทำไมก่อนเลยพี่นายโดนไม่มีลุ้นไม่มีอะไรเลยโอ้โหรายการนี้
แล้วทีนี้ก็จะเป็นคนที่เสียชีวิต
โดนชิว
เขาคือคนที่
ผมสั้น
ผมสั้น
พี่ต่อแน่ๆเลย
พี่ต่อตายแล้วนะครับ
เดียวมีตาข้างเดียว
อุ้ยลืมโดนจุ
เสื้อสีดำ อุ๊ย ผมไม่สั้นเท่าไหร่
อะไรวะ
คนที่ตายก็คือแยมนะครับ
ไม่พี่สะใจแบบแรงเกินหรือเปล่า
มีพิรุธมีพิรุธ
เกินไปนะ
มีพิรุธไง
ก็ดีใจไม่ใช่ตัวเองตาย
ทีนี้เราจะให้ คนในหมู่บ้านนี้ปรึกษากัน1 นาทีครับผม
เดี๋ยวเราสองคนเหรอ
พี่นายคิดว่าใครครับ
คิดว่าใคร
คนตั้งเยอะตั้งแยะมึงถามคนโดนจุ
ได้อะไรบ้างครับเนี่ย ได้อะไรบ้างครับเนี่ยจากการถามพี่นาย
ทำไปทำไม
มึงถามกูทำไม
จู้อยู่ครับจู้อยู่
จูอยู่ โหวตเลยไหมโหวตเลยไหมน่าจะรู้ๆกันอยู่แล้วหรือเปล่า
จะโหวตกันไหมนะครับ
จะบอก
โหวตเลยโหวตเลย
โหวตเลยโหวตเลย
โหวตเลยเหรอครับโอเค ใครจะโหวตยกมือขึ้นครับ
ตายแล้ว
ตายแล้วครับตายแล้ว
โหวต
ทีนี้ก็หลับตา
ไม่โหวตก่อน
หลับตาแล้วชี้ไง
อ๋อ
หลับตาแล้วก็ชี้เลยครับ1 2 3
ได้ยินเสียงลมมาทางนี้
ทำไมมันคนละทิศทางเช่นนั้น
ลืมได้ยัง
ใช่
ไม่คิดเหมือนกันเลยเนี่ย
โอเคครับลืมตา คนที่โดนโหวต
เฮ้ย
คนที่โดนโหวตคือสมัยครับผม
นายสิพี่นายสอง
เอาเหรอ
เอาใหม่ครับ
ครับ คนที่โดนโหวตคือพี่นายครับผม
นี่กูต้องจูตายใช่ไหมเนี่ย
เสมอสิมี2-2
เคปที่เราไม่เอา
แล้วทีนี้ ขอเสียงตบมือให้กับ
มี2-2
ชาวบ้านครับ
โอเคนะครับผมงั้นเราก็มาเริ่มกันอีกจานนะครับ
ทุกคนลืมตาเช็คโลได้เลยครับผม โอเคทุกคนเห็นโลกันหมดแล้ว ทีนี้หลับตาครับ ชาวบ้านครับ ลืมตา
คู่เดิมแน่เลย
โอเคครับ
แม่วัดแม่วัด
หมาป่าลืมตา โอเค
นายบอกว่าอะไรแล้วนะ
เอ้ย
บริการ โอเคครับ จอมเวท โอเค เทพยากร
เทพยากรณ์อากาศหรือเปล่า
โอเคครับ ทีนี้จะให้ เวลาปรึกษากัน1 นาทีครับ ทุกคนลืมตาครับผม
อ่ะ
กูเป็นคนดี
ยังไม่พูดอะไรเลย
เริ่มตาใหม่แล้ว เราจะมาไว้ใจกันใหม่ นะ
ตานี้ผมให้ใจพี่เต็มร้อย เพราะผมเป็นคนดี ผมเชื่อใจพี่ว่าพี่ก็เป็นคนดี
กูก็เป็นคนดี
เออหนูก็เป็นคนดี
ผมก็เป็นคนดี
เหมือนกัน
เออ
ทำไมต้องหันหน้าไปหาคุณอย่างนู้น
เรื่องแรกอีกแล้วอ่ะ
อีกแล้วเหรอ
เป็นคนดี เป็นคนดีตลอดทุกตา
เลี้ยงผมไว้แล้วบ้านจะเจริญ นี่
ต้องเลี้ยงเหรอ
เออไม่ต้องเลี้ยง
ไม่เขาเลี้ยง
เออต้องเลี้ยงเหรอ
ก็หมายถึงปกป้องอ่ะ
เลี้ยงเสียก็สุขมึงอะ
เฮ้ย เดี๋ยวก็รู้
เยี่ยมหวยไม่ตายหมดหมู่บ้านเหรอวะ
เลี้ยง
ใช้คำว่าเลี้ยงนะ
ใช้คำว่าเลี้ยง
ก็ดูแล
หลุดหรือเปล่า
เอ้ากล้าโหวตกูไหมล่ะ
เอาว่าอะไร
เอาปะล่ะเอาแล้วถ้าผมไม่ใช่หมาป่าล่ะ ให้ตบไหม
ไม่
อ่า
ก็มึงน่าสงสัยกูเลยโหวต
โอเคครับหมดเวลา ทุกคนจะโหวตกันไหมครับ
ไม่
ไม่
โอเค งั้นทุกคนหลับตา หมาป่าลืมตาครับผม
บักนาย
หมาป่าจะเลือกใคร
เยี่ยม
คิวเรอ
ไม่ ยา
โอเคครับ
พี่นายหมาป่าแน่นอนเลยอ่ะ
บริการลืมตา
หมาป่าน่ากลัวมาก
โอเคครับ
ให้มันสนุก
จอมเวทครับ จอมเวทจะจุใคร
ให้มันถูกตัว
โอเคครับ เทพยากรณ์ เทพยากรณ์จะเช็คใคร
จิ้มทีกูแบบขอแบบเจอเลย
โอเคครับผม
รู้สึกได้ยินเสียงอะไรก็ไม่รู้
ขอต้อนรับเข้าสู่เช้าอัน มืดมนครับ ทุกคนลืมตา
อะไรคะ
อะไรครับเนี่ยอะไรครับเนี่ย
เดี๋ยวเราจะเริ่มจากจุก่อนนะครับ จุ
ทานเสียงผู้ใหญ่บ้าน
จุเป็นผู้ชายนะครับผม
อย่าเพิ่งพูดเลยนะ
ผู้ชายเสื้อสีดำด้วย กางเกงสีด
เอาหูใช่ไหม
ำชอบหัวครับ
มีผมด้วยปะ
มีผมด้วย ใจคนนั้นก็คือ พี่นายครับผม
โอ้ย
เดี๋ยว กูขอร้องอ่ะ อย่าไปจู้มันเลยเฮีย มันโดนจู้แม่งเสียงดังมันไม่โดนจู้อีก
แล้วคนที่ตาย ตำแหน่งนี้ สำคัญด้วยครับผม
เสียแน่เลย
ชาวบ้าน
โอ้ตัดทิ้งไปเลยพี่
ตำแหน่งนั้นคือผู้หญิง
เฮ้ย หรือเปล่า
น้องต่อปะ
อุ้ย กางเกงขายาว
เฮ้ย
วันนี้ไม่มีใครใส่ขาสั้น วันนี้ไม่มีใครใส่ขาสั้น
คนที่ตายก็คือ สมัยครับผม
โอ้น่าใจเลยอ่ะ
เราจะให้ ทุกคนในหมู่บ้านนี้พูดคุยกัน1 นาทีครับผม เริ่มเลย
พี่นายนี่คิดว่าใครเป็นคนฆ่าสมัยครับ
อีกแล้วเต็ม
ไปหามัน มีนิ้วก็ชี้ มีนิ้วก็ชี้ มาลองโหวตดู เย้
ดิวกันเฉยเลย
รู้เรื่องด้วยอ่ะ
โหวตเลยไหม
บทเลยได้ครับผม โอเค หลับตา
เอ้ยอันนี้ขอถามก่อน
ครับ
คนที่โดนจูสามารถโหวตได้ไหม
ได้ครับ ยกมือขึ้น แล้วก็ชี้เลย โอเคครับ
ฉันเป็นคนดี
ขอเสียงตบมือกับชาวบ้านครับ
ว่าแล้วว่าแล้ว เห็นไหม
อ๋อ
จบเร็วมาก
ไม่เชื่อใจไง
ครับผมก็จบไปแล้วนะครับผมสำหรับเกม Werewolf วันนี้นะครับผมก็แขกรับเชิญรู้สึกยังไงบ้างครับที่มาเล่นเกมกับเราในวันนี้ครับ
วันนี้ก็ สนุกเลยนะเพราะเพิ่งเคยเล่นครั้งแรกเลย
ครั้งแรกเปิดทำ
แต่ก็เสี่ยงดวงอ่ะ แต่ก็สนุกครับ
เสี่ยงจริง
แล้วพี่นายนะคะ
ก็สนุกครับผมแต่ว่าแบบเสียดายเป็นหมาป่าผมไม่อยากเป็นหมาป่า
แต่หน้าก็เหมือนหมาป่านะ
ไม่ มันได้แบบมัน entertain กันดีมันสนุกครับ
โอเคครับผมก็ พี่ๆมีช่องทางติดต่อไหมครับผม IG อะไรนี้ครับก็ฝากช่องทางครับ
ก็ IG นะครับ _kenobe นะครับแล้วก็ underscore นะครับ kenobe
ครับก็ IG นะครับ enin9_x ครับ enn9 แล้วก็ underscore แล้วก็ ix ครับผม
ได้ข่าวว่าพี่นายทำ YouTube ด้วยใช่ไหม
อ๋อครับทำครับทำครับทำทำทำครับผม
ก็โปรโมทเลยครับผม
ก็ฝากด้วยนะครับผมช่อง enin9 ครับผมพิมพ์เหมือนกับ IG เลยครับผม ครับใน YouTube ครับผม
พี่ต่อนะครับมีผลงานอะไรไหมครับ
ก็ไปติดตามผลงานได้ในนั่นเพจ Facebook นะครับ Revive House นะครับ REVIVE แล้วก็ SOUND ครับ
ครับผมก็สำหรับวันนี้นะครับ ก็ฝากติดตามพวกเราด้วยนะครับ ผมแล้วก็ติดตามพวกพี่ๆนะครับ ผมพี่ต่อแล้วก็พี่นายแล้วก็ผลงานของพี่ๆมากมายเลยนะครับ ผมก็ไปติดตามชมกันได้นะครับ ผม วันนี้นะครับผมก็ฝากใครที่ชอบคลิปนี้นะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับผม EP หน้าจะเป็นอะไรจะเป็นแขกรับเชิญคนไหนนะครับ ก็ฝากติดตามกันด้วยนะครับ ผมสำหรับวันนี้พวกเราขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ
คริสต์มาส